ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของดอกเบี้ยที่ตอนนี้ก็มีการประชุมกันไปนะคะ ถึงเรื่องราวของดอกเบี้ยว่าในปีนี้เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงยังไงนะคะ รวมไปถึงการเจริญสัมพันธไมตรีต่างๆกับต่างประเทศ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการเยือนศรีลังกา รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะคะที่ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยก็ได้มีการทำสัญญาตกลง เอ็ม โอ ยู อะไรกันต่างๆนานาเนี่ยมากมายเลยนะคะ รวมไปถึงในช่วงของเทศกาลตรุษจีนค่ะ เชื่อว่าก็จะมีเงินสะพัดนะคะ เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยอย่างถล่มทลายเลยนะคะ สำหรับในปีนี้ แล้วก็รวมไปถึงค่ะที่สุวรรณภูมินะคะ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ไปดูในสุวรรณภูมินะคะ ว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามามากมายเลย แล้วก็เกิดระบบล่มอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายค่ะ กับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนะคะ อาจารย์พร้อมที่จะมาพูดคุยกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ คุณพิริยาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ วันนี้เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เริ่มจากเรื่องราวของดอกเบี้ยก่อนเลยดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
ครับก็คณะกรรมการนโยบายการเงินกนง.นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีการประชุมกันเมื่อวันพุธก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ก็เป็นที่ลุ้นกันทั่วไปเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในส่วนของรัฐบาล
ค่ะ อืม
ว่าอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย เพราะว่าสภาวะเศรษฐกิจไทยจริงๆแล้วมองสวนทางกันนะครับ ในส่วนของรัฐบาลก็มองว่าเศรษฐกิจดีขึ้น
อืม
ในเรื่องของรัฐบาลก็ดีในส่วนของสภาวะเศรษฐกิจโลก แล้วก็ในส่วนของสภาวะเศรษฐกิจไทยเนี่ย อันนี้ผมก็พูดในเชิงเป็นกลางนะครับ ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใด
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยก็มีมีมตินะครับ
อืม
มาว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยไว้ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับ เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจโลกในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเงินเฟ้อติดต่อกันมาประมาณ สี่ ถึงเกือบจะ ห้า เดือนแล้ว แล้วก็เงินเฟ้อของเราเนี่ยติดลบประมาณลบ ศูนย์จุดเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
จำตัวเลขไม่ผิด จนถึงลบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในสภาวะเงินฝืด จริงๆแล้วเงินฝืดกับเงินเฟ้อเนี่ยมันก็เรียกว่า
อืม
อัตราเงินเฟ้อก็หมายความว่าพอเงินมันเฟ้อเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ในเรื่องของเวลาเรา ฝากเงินในธนาคารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พอมันเงินเฟ้อมันเงินมันติดลบเนี่ยเรามีเงินฝากในธนาคารสมมติว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับก็แสดงว่าเราก็มีเงินฝากในธนาคารเนี่ยจาก
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันก็เหลือประมาณสักเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็คือเหลือประมาณ
อื ม ลดลงไป
เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทเนี่ยมันก็ลดลงไปทันทีทันใดนะครับก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้
ค่ะ
สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
ทีนี้เมื่อเงินเราขาดหายไปประมาณสักห้าบาทที่เราเนี่ยมันก็เกิดสภาวะเงินฝืดทันทีเลยก็คนก็ไม่ใช้เงินใช้ทองมันก็ฝืดเคืองทันทีเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะเก็บอัตราดอกเบี้ยไว้ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เรียกว่ามันก็เกิดให้เรียกว่าคนก็ไม่ใช้เงินใช้ทองเงินมันก็ฝืดทันทีคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้คนเนี่ยได้พยายามเก็บออมเอาไว้เนี่ยนะครับไม่ต้องการที่จะใช้เงินใช้ทองเมื่อก็เกิดสภาวะเงินฝืดอันนี้ผมก็พูดภาษาบ้านๆคือแปลไทยเป็นไทยเนี่ยนะครับเพราะว่าจะไปฟังนักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการทั้งหลายเนี่ยผมก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังก็อาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหลายทั้งปวงดังนั้นเนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยก็อาจจะสวนทางกับส่วนของรัฐบาลทั้งนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าในส่วนของรัฐบาลเนี่ยเมื่อเข้ามาบริหารชาติบ้านเมืองเนี่ยในฝ่ายวิชาการก็ดีฝ่ายเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็พยายามที่จะสร้างความเชื่อมั่นไว้ให้กับคนไทยสร้างในเรื่องของจิตวิทยาว่าเฮ้ยเศรษฐกิจเนี่ยดีนะมันเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้ฝืดเคืองอะไรทั้งหลายทั้งปวงแต่ประเด็นมันมีอย่างนี้ครับมันไม่ได้เกิดขึ้นมาในสมัยท่านนายกเศรษฐาทวีสินหรอกนะครับท่านเพิ่งมาบริหารชาติบ้านเมืองเนี่ยในช่วงระยะเวลาเพียงสี่เดือนเท่านั้นเองบวกกับสภาวะเศรษฐกิจโลกวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าหลังจากเจอในเรื่องโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปลายปี หกห้า เพิ่งจะฟื้นมาเมื่อปี หกหก เนี่ยจริงๆก็ยังไม่ฟื้นอย่างเต็มที่นะครับค่อยๆฟื้นหลังจากหกเดือนไปแล้วเนี่ยค่อยๆผงกหัวขึ้นมาเล็กน้อยแต่บังเอิญไปเจอสภาวะเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปเนี่ยซึ่งผมคุยกับคุณทั้งคุณพีรยาทั้งคุณยาตาวีมินเนี่ยหลากหลายท่านเนี่ยหลากหลายรายการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เจอสภาวะเศรษฐกิจโลกทั้งในสหภาพยุโรปทั้งในสหรัฐอเมริกาเจอเงินเฟ้อซึ่งอเมริกาเนี่ยก็เจอสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองอย่างมากมายทีเดียวแม้กระทั่งประเทศจีนเนี่ยนะครับก็เจอสภาวะเศรษฐกิจเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วเศรษฐกิจจีนเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าน่าจะโตเพียงอัตรา จี ดี พี เนี่ยโต สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังโชคดีโตประมาณร้อยละ ห้าจุดสอง นะครับก็ถือว่าโชคดีเศรษฐกิจจีนที่ดีและในขณะเดียวกันเนี่ยพอหมดจากรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งปัจจุบันนี้ท่านเป็นองคมนตรีไปแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเอาละ มันมาเจอสภาวะเศรษฐกิจโลกซึ่งส่งผลกระทบขึ้นมาเกิดจากปัจจัยภายในเนี่ยนะครับมันก็เกิดจากปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในเนี่ยซึ่งเราก็โทษใครไม่ได้บวกกับรัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาทำงานในรัฐบาลนี้เพียงสี่เดือนถามว่าในส่วนของรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยพอทำงานที่เพียงสี่เดือนเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนว่าโอ้โหท่านก็สั่งนู่นสั่งนี่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะครับให้ทำเรื่องโครงการ Land Bridge ทำโครงการเงินดิจิทัลวอลลงวอลเล็ตเนี่ยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยสั่งแต่กว่าจะสั่งงานได้เนี่ยก็จะต้องผ่านในเรื่องของกระทรวงในเรื่องของกรมต่างๆเนี่ยกว่าจะไปส่วนในสุภาคราชการเนี่ยมันต้องมีกระบวนการในการทำงานถามว่ากว่าจะทำงานให้ประสบผลสำฤทธิ์ในเชิงรูปธรรมสามารถแตะต้องได้เนี่ยผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าอันนี้ก็ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดไม่ได้โจมตีใครใดๆทั้งสิ้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องใช้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด เดือนก็จะเห็นผล ทีเนี้ยประเด็นสำคัญก็คือว่าเอ๊ะชาวบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะท่านนายกเศรษฐาเนี่ยท่านก็เดินทางไปทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งสหรัฐอเมริกาไปทั้งดาววงดาวอสแล้วก็เพิ่งเดินทางไปถึงประเทศศรีลังกาเนี่ยแต่พอกลับมาแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาสัญญาอะไรในเรื่องของสร้างโครงการแลนด์บริดจ์เลยแต่มีผู้สนใจมากมายทั้งซาอุดิอาระเบียทั้งประเทศจีนทั้งญี่ปุ่นเนี่ยสนใจมากแต่ยังไม่ได้มีเซ็นสัญญาสัญญาอะไรต่ออะไรเลยเนี่ย
อืม
พูดง่ายๆก็หมายความว่าเดินทางกลับมาจริงก็พูดถึงว่ามีการมีความสนใจเท่านั้นเองแต่ยังไม่ได้มีเงินมีทองมาลงทุนเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม้กระทั่ง Digital Wallet เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของการเรียกว่าการพิจารณาในเรื่องกระบวนการทางกฎหมายในเรื่องของปปชในขณะนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีการแจกเงินแจกทองใดๆทั้งสิ้นเลยดังนั้นเนี่ยในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยก็คงจะต้องรอโอกาสให้ในเรื่องของภาครัฐบาลเนี่ยให้ทำงานได้ครบสักหกเดือนสักนิดนึงเนี่ยนะครับแล้วมีการวัดผล อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าในเรื่องของภาคสื่อมวลชนก็ดีเนี่ยอาจจะมีเรียกว่าคือไม่ได้อคติกับรัฐบาลเนี่ยแต่ก็พยายามพูดความเป็นจริงว่ายังไม่ได้เห็นผลงานในเชิงรูปธรรมเลยนะครับจะต้องทำกันอย่างไรอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ให้โอกาสรัฐบาลทำงานสักหกเดือนหรือเจ็ดเดือนเนี่ยเพื่อให้เห็นผลจริงๆจังๆแต่มีผลงานที่ผมเห็นว่าชัดเจนที่สุดเลยในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือในเรื่องของการเซ็น เอ็ม โอ ยู ต่างๆกับกับกลุ่มประเทศที่ท่านไปเยือนมาเนี่ยยกตัวอย่างอย่างศรีลังกาแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยครับท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเนี่ย
อืม
จากประเทศกัมพูชาเนี่ยได้เดินทางมาเยือนประเทศไทย และในขณะเดียวกันเรื่องโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยเห็นผลทันตาเลยเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งท่านรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้เนี่ยเดินทางมาเยือนไทยเมื่อปลายเดือนมกราคมเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามาเซ็นสัญญาให้นักท่องเที่ยวไทยและคนจีนเนี่ยมาเยือนไทยด้วยวีซ่าถาวรเลยเนี่ยครับซึ่งจะเริ่มหนึ่งมีนาคมอย่างไรก็ตามถึงจะไม่เริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยนต์กลไกหลักที่สร้างรายได้นับเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงเลยผมได้คุยกับท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณถาปดีเกียรติไพบูลย์เนี่ย
ค่ะ
ท่านก็เล่าให้ฟังแล้วผมก็จับต้องได้ด้วยที่การผมไปเดินเล่นจตุจักรบ้างมาบุญครองบ้าง
อืม
ไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยและตามโรงแรมที่เคยร้างๆไม่ว่าจะเป็นโซทวินทาวเวอร์หรือโรงแรมต่างๆเนี่ยนะครับก็ที่เรียกว่าเคยร้างมาก่อนเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวคึกคักมากนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยนะครับมาท่องเที่ยวในเมืองไทยในขณะนี้เนี่ยติดอันดับหนึ่งของประเทศไทยรองลงมาคือประเทศมาเลเซียประเทศอินโดนีเซียนะครับประเทศรัสเซียนะครับแล้วก็ประเทศอินเดียเนี่ยติดอันดับรั้งท้ายมาแล้วซึ่งเคยติดอันดับหนึ่งถามว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเพิ่มมาเป็นห้าเท่ามาเที่ยวที่ภูเก็ตสมุยพัทยาเชียงใหม่กรุงเทพมหานครเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเพิ่มเป็นห้าเท่าของเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยตัวเลขคร่าวๆเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่นะครับคุณปิรยาครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเมืองไทยจากปีที่แล้วเนี่ยน่าจะประมาณสัก เจ็ดแปด ล้านกว่ารายแต่ปัจจุบันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยจากหลากหลายประเทศโดยเฉพาะยิ่งประเทศจีนอินโดนีเซียมาเลเซียเวียดนามนะครับแล้วก็จากประเทศรัสเซียและก็อินเดียเนี่ยมีจำนวนปริมาณเกือบๆจะสิบห้าล้านคนและจะมีการเพิ่มปริมาณในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยน่าจะแตะที่ประมาณสามสิบห้าล้านคนและปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้เล่นที่จตุจักรเนี่ยนะครับโอ้ยนักท่องเที่ยวคนจงคนจีนมาเที่ยวในเมืองไทยมามาทานผัดไทยมากินต้มยำกุ้งมากินในเรื่องของส้มตรงส้มตำเนี่ยนะครับผมก็เรียกว่าชื่นใจมากนะครับแล้วเขาก็มาเที่ยวในเมืองไทยเนื่องด้วยวีซ่าถาวรเนี่ยก็อันนี้เห็นเป็นผลรูปธรรมอย่างชัดเจนและประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านก็วันดีคือดีเนี่ยท่านก็เรียกว่าไปตรวจเลยรู้สึกจะไปวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้มีการบอกกล่าวเล่าสิบใครเลยเนี่ยดอไปสนามบินสุวรรณภูมิเลยตอนเกือบเกือบจะสิบโมงเช้าเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เพื่อไปไปไปรับนักท่องเที่ยวและไปตรวจดูว่าเอ๊ะทำไมระบบตรวจสอบของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยในเรื่องการเดินทางเข้ามาเนี่ยระบบมันล่มหรือมันอย่างไรเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยแน่นขนาดเลยเนี่ยนะครับที่
อืม ค่ะ
สุวรรณภูมินอกเหนือจากที่ภูเก็ตเนี่ยผมอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยนะครับดูตาม
ค่ะ
ไลน์ก็ดีคุณพีรยาครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อนะฮะโอ้โหเดินเข้าคิวเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าเป็นเกือบจะร้อยกว่ารายเลยเนี่ยรอประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเลยดังนั้นท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยต้องมีการตรวจกันเนี่ยห้ามเกินครึ่งชั่วโมงนะครับทั้งในเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองก็ดีเจ้าหน้าที่ศุลกากรก็ดีเนี่ยไม่ควรจะให้เขารอนานจนถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็เพิ่มเป็นห้าถึงแปดเท่าเลยเนี่ย
ค่ะอาจารย์ โอ้ อืม
เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะครับและนักท่องเที่ยวขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับนอกเหนือจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับก็มีที่สนามบินภูเก็ตที่เชียงใหม่แล้วบินตรงมาจากเมืองจีนเลยมาที่เกาะสมุยเนี่ยเพราะฉะนั้นในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องยนต์กลไกสร้างรายได้หลักให้กับประเทศไทยอันนี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นรูปธรรมที่สุดเลยในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ไปเยือนศรีลังกาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านก็เดินทางไปเพียงไปไปพักเพียงคืนเดียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้มีการลงนามสัญญาสามฉบับด้วยกันเนี่ยสัญญาฉบับที่หนึ่งก็คือความตกลงเขตการค้าเสรีเนี่ยที่เรียกว่า Free Trade Area เอฟ ที เอ เนี่ยเรื่องพาณิชย์กับความมั่นคงทางด้านอาหารซึ่งมีท่านรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มีเรื่องพาเรื่องของด้านพาณิชย์และความมั่นคงทางด้านอาหารซึ่งศรีลังกาเนี่ยก็มีประชากรไม่ได้มากสักเท่าไหร่เนี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากๆเลยและความตกลงด้านการบริการด้านเดินอากาศฉบับใหม่ระหว่างประเทศไทยกับศรีลังกาซึ่งเราไม่มีสายการบินเลยเนี่ยนะครับหรืออาจจะปิดไปแล้วเนี่ยการบินไทยไปลงที่ศรีลังกาก็จะเปิดสายการบินใหม่ไปลงที่ศรีลังกาซึ่งภรรยาและลูกผมเนี่ยเคยเดินทางไปที่ศรีลังกาน่าจะประมาณสัก สามสี่ ปีมาแล้วเนี่ยนะครับก็เดินทางไปที่ศรีลังกาเนี่ยนะครับก็จะเปิดการบริการซึ่งศรีลังกาเนี่ยนับถือศาสนาพุทธมากๆทีเดียวแล้วเราก็มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระพุทธรูปเนี่ยนะครับจากประเทศศรีลังกาเนี่ยมากมายทีเดียวและข้อที่สามเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับคุณวีรยาครับ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์
คืออะไรรู้ไหมครับคือบันทึกความเข้าใจด้วยความร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีเครื่องประดับเนี่ยเพราะว่าศรีลังกาเนี่ยมีชื่อเสียงมากในการทำในเรื่องของไพลินก็คือเรื่องพลอยสีฟ้าเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องทับทิมเนี่ยเขาจะมีฝีมือมากในการเจียระไนเรื่องไพลินในเรื่องของทับจงทับทิมเนี่ยเขามีฝีไม้ลายมือมากอันเนี้ยเราก็ต้องอาศัยแล้วคนไทยเนี่ยโอ้โหทำกันมานานแล้วครับในเรื่องของบริการไปเจียระไนเรื่องไพลงไพลินในเรื่องของอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราก็เป็นการเพิ่มและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีน่าจะเป็นครั้งที่โอ้คบหาสมาคมกับศรีลังกามาเนี่ยหลายสิบปีแล้วเนี่ยนะครับและในขณะเดียวกัน
ค่ะ อืม
ท่านนายก รัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยสมเด็จมหาบวร ธิบดีเนี่ยท่านฮุนมาเน็ตเนี่ยของราชอาณาจักรกัมพูชาเนี่ยและภรรยาเนี่ยเดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการเนี่ยครั้งแรกนะครับตามคำเชิญของท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ได้มามีการรู้สึกเซ็นสัญญากันห้าฉบับถึงเรื่องความมั่นคงปัญหาชายดงชายแดนถึงเรื่องทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ในเรื่องของการค้าการขายในเรื่องของคนต่างด้าวจากกัมพูชามาทำงานในเมืองไทยเนี่ยเซ็นสัญญากันเนี่ยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในเชิงรูปธรรมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องให้ระยะเวลากับรัฐบาลเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า สามสี่ เดือนตรงนี้เนี่ยน่าจะเห็นผลในเชิงรูปธรรมเนี่ยอีกสักระยะหนึ่งทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไปโทษรัฐบาลไม่ได้เพราะท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านก็ทำงานอย่างมากมายทีเดียวแล้วท่านก็ ผมก็แอบได้ยินมานะท่านก็บ่นเลยผมก็สั่งงานไปแล้วนะกับบรรดารัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยรัฐมนตรีทั้งหลายก็บรรดาไปไปสั่งปลัดกระทรวงไปสั่งอธิบดีเนี่ยแต่กระบวนทางราชการไทยเนี่ยก็จะสั่งงานกันได้ก็จะเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยมันก็ต้องใช้กระบวนการในการสั่งในการทำงานต่างๆมากมายทีเดียวเนี่ยผมว่าเราอดใจรอสักนิดนึงเนี่ยนะครับก็อย่าไปเรียกว่าธรรมดาครับคนไทยเนี่ยมันก็ต้องมีการรีบเร่งอยากจะเห็นในเรื่องของอะไรต่างๆแม้กระทั่งในเรื่อง Digital Wallet ในขณะนี้เนี่ยนะครับก็คงต้องรอสักระยะหนึ่งว่าจะแจกได้เมื่อไหร่นะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีโพลก็ดีซุปเปอร์โพลก็ดีเนี่ยมีการสำรวจความคิดของพี่น้องประชาชนเนี่ยบอกเรารอกันมาจนเรียกว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาก็ยินดีปรีดาและอยากได้กันละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับแต่อายุต้องเกินสิบหกปีขึ้นไปมีเงินเดือนถ้าเกิน เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปก็ห้ามได้แล้วมีเงินฝากธนาคารถ้าเกิน ห้าแสน บาทไปก็ไม่ได้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าคนโดยส่วนใหญ่ระดับรากหญ้าเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินเดือนมากขนาดนั้นหรอกเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเขายังต้องการอยู่แน่นอนแต่ถามว่ารอมานานแล้วผ่านคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วแต่ก็ไม่ได้ไฟเขียวขอให้ฟังความคิดเห็นรอบด้านจากประชาชนเสียก่อนถามว่าพี่น้องประชาชนวันนี้พอรอมานานแล้วเนี่ยเขาโกรธมากไหมเนี่ยร้อยละ หกสิบเจ็ด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกไม่ได้โกรธอะไรเลยนะครับก็เข้าใจว่ามันเป็นต้องเป็นการกู้ยืมเงินเข้ามาจากต่างประเทศหรือจากภายในประเทศเนี่ยเมื่อมีการกู้ยืมเงินมาเนี่ยคนที่แบกภาระคือใครครับคุณวีรยาครับ
อืมประชาชน
ก็คือพวกเราเนี่ยคุณพีรยาก็ดีชัยยาก็ดีเนี่ยต้องแบกภาระในเรื่องการเสียภาษีภาษีเนี่ยผิดกับโครงการ Land Bridge Land Bridge เนี่ยเป็นการลงทุนจากต่างประเทศซึ่งเข้ามาลงทุนเนี่ยแต่การลงทุนในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำกันภายใน หนึ่งวันสองวันสองเดือนหรือสองสามปีเนี่ยมันก็จะเริ่มได้เนี่ยตั้งแต่ปีหกแปดถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับใช้ระยะเวลาตั้งกี่ปีนะครับห้าปีก็แล้วกันแต่เป็นการลงทุนจากต่างชาติซึ่งผมก็เชื่อมั่นว่าการที่ท่านไปเจอทั้ง
อืม
ดี เค เอส เอช ก็ดีทั้งดูไบพอร์ตแลนด์ก็ดีเนี่ยซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็สนใจมากนะครับแม้กระทั่ง Grab ก็ดีแม้กระทั่งในเรื่องของประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็สนใจมากที่จะมาร่วมลงทุนซึ่งตรงนี้ใช้เม็ดเงินถึงหนึ่งล้านล้านบาทเข้ามาลงทุนตรงนี้ ก็เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเอาละก็คงจะต้องรอดูผลงานในรัฐบาลนี้เนี่ยซึ่งผมก็เชื่อมั่นว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านจริงจังและจริงใจมากในการที่จะทำงานตรงนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องสุดท้ายเนี่ยอยากจะเรียนตรงๆว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ย
อืม
เราจะสังเกตได้ว่าช่วงหนึ่งสัปดาห์ครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยและช่วงเนี้ยวันนี้เป็นวันจับจ่ายของบรรดาคนจีนเรียกว่าสัญชาติไทย
ค่ะ
เชื้อสายจีนเนี่ยปรากฏว่าเงินสะพัดในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านบาทในการซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ผลมงผลไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าเงินสะพัดเนี่ยประมาณเกือบจะ ห้าหมื่น กว่าล้านบาททีเดียวดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาครับบางคนก็ไหว้บรรพบุรุษไหว้เทวดาฟ้าดินไหว้ วิญญาณไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้เงินสะพัดบวกกับคนจีนเนี่ยเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเขาก็พักกันทีเนี่ยห้าวันเจ็ดวันถึงสิบวันเนี่ยก็มาท่องเที่ยวทั้งในกรุงเทพมหานครทั้งในภูเก็ตทั้งที่เชียงใหม่เนี่ยก็เรียกว่าเปิดโอกาสให้เข้ามาท่องเที่ยวกันในเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องมาจับจ่ายใช้สอยในเมืองไทยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรียกว่าเขาก็หนีหนาว
อืม อืม
แล้วก็มาเที่ยวในที่เรียกว่าอุณหภูมิก็พอดีพอดีในเมืองไทยนะครับสามสิบกว่าองศาก็เป็นเรื่องที่เราน่ายินดีแล้วสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคนไทยก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับต้อนลงต้อนรับผมเจอนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยมาทานร้านอาหารแต่ปรากฏว่าเขาติดต่อเขาไม่รู้เรื่องมีอาจารย์ท่านหนึ่งจากวิศวะจุฬาเนี่ยก็พูดภาษาจีนได้ก็ไปบอกมาเนี่ยมาสั่งมาช่วยส่งช่วยสั่งอาหารและปรากฏว่าเขามาทั้งครอบครัวเขานั่งรับประทาน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ก่อนกลับผมก็บอกว่าเนี่ยผมก็พูดภาษาจีนได้
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆเนี่ยบอกหาวซื่อเพราะว่าเป็นร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมากนะเป็นภัตตาคารจีนที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็ทานเขาเชื่อไหมฮะคุณบีรยา
อืม ค่ะ
เขาทานต้มยำกุ้งเขากินผัดป่วยเล้งนะครับเขากินกะเพรา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกโอ้หาวซื่อเพราะว่าอร่อยมากเนี่ยนะฮะ
อร่อยอืม
แล้วผมก็ดีใจมากเลยเขาบอกโอ้เด็กเขากลับมาเขาเมืองไทยเขาหน้าเดี๋ยวเขาจะมาทานร้านนี้อีกเนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราคนไทยเราต้องเรียกว่าทำความการเป็นเจ้าบ้านที่ดีที่สุดให้กับคนไทยเนี่ยแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยประเทศที่มาเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนเนี่ยนะครับเวียดนามก็ดีมาเลเซียก็ดีเนี่ยสิงคโปร์ก็ดีมาเที่ยวในเมืองไทยและค่าเงินบาทไทยเนี่ยวันนี้ก็อยู่ที่สามสิบห้าบาทสามสิบสี่บาทกว่าๆเงินจีนเนี่ยอยู่ที่สี่บาทกว่าๆนะครับเงินสหภาพยุโรปเนี่ยเงินไทยเนี่ยถือว่า
ค่ะ
มากที่สุดเลยเนี่ยคือมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าในเมืองไทยเนี่ยสินค้ากลุ่มแบรนด์ลงแบรนด์เนมทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คนต่างชาติเนี่ยปัจจุบันนี้เวลาเราไปต่างประเทศเราไปฮ่องกงไปซื้อสินค้าพวกสินค้าแบรนด์เนมขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะ
ค่ะ
ชาแนลก็ดีกุชชี่ก็ดีแต่ผมผมเลิกใช้แล้วดีผมซื้อกางเกงตัวละร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะฮะราคาถูกเนี่ยยี่ห้อด็อกเกอร์อะไรต่างๆคือกางเกงยีนรีวงรีวายไมเอียนที่เขาโละมา
ค่ะ อืม
ไปซื้อที่ร้านเอาลงเอาเลทเนี่ยนะราคาถูกมากเลยเนี่ยแล้วคนจีนเขามาเขาไม่ได้ซื้อได้จากฮ่องกงจากสิงคโปร์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งสินค้าแบรนด์เนมนี่แพงมาก
อืม
เขากลับมาซื้อที่เมืองไทยฮะมาซื้อที่สยามพารากอนเอ็มโพเรียมเอ็มโพเทีย
อืม ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้นะครับเข้ามาซื้อกันที่เมืองไทยและที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลเนี่ยดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอุตสาหกรรมการส่งออกแล้วท่านสนั่นอังอุบลกุลประธานหอการค้าไทยเนี่ยเซ็นสัญญากับท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตด้วยเนี่ยในการมาเยือนในครั้งนี้ผมคิดว่าปีนี้อุตสาหกรรมการบริโภคการส่งออกและโดยเฉพาะยิ่งการท่องเที่ยวเนี่ยจะสร้างรายได้ให้ดีกับประเทศไทยครับคุณปิริยาครับ
อืม อืม
ดังนั้นใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะฮะเฝ้าดูผลงานการทำงานในเชิงรูปธรรมของรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสินครับจริงๆแล้วยังมีอีกหลากหลายเรื่องทั้งเรื่องอัยการสูงสุดเรื่องที่จะเรียกว่าให้มีฟ้องของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรในเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็ต้องรอกันว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรจะ ขอความเป็นธรรมจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่จะมีการพักโทษได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยก็คงจะต้องรอกันไว้เล่าภายในสัปดาห์หน้าดีกว่าครับ
อืม
คุณวิทยาครับ
ได้เลยค่ะ ก็มีอีกหลากหลายเรื่องราวอย่างที่อาจารย์พูดไปนะคะ ว่าก็น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามรวมไปถึงเรื่องราววันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็รวมไปถึงการเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยนะคะอาจารย์ครับเพราะว่าในปีนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็เด่นเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไลนะคะ ที่ได้มาบอกเล่าแล้วก็อัปเดตเรื่องราวต่างๆให้กับเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริ กับโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบสี่ ในธีม เยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปร และค่ายเยาวชน อาร์ ดี พี บี Camp เร็วๆนี้แน่นอน